ใครไม่อยากพลาดที่ดินเปล่าถมพร้อมปลูกสร้างใกล้ศูนย์ราชการต้องดูคลิปนี้ วันนี้ Phitsanulok NaYoo จะพามาชมที่ดินเปล่าถมแล้วพร้อมปลูกสร้างใกล้ศูนย์ราชการเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ที่ดินเปล่าแปลงนี้นะคะ ติดถนนสองด้านคือด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเข้ามาจากทางหลวงชนบทเพียงแค่ ห้าสิบ เมตร และอีกด้านติดถนนสาธารณะถนนกว้างถึง หก เมตร ที่ดินแปลงใหญ่แปลงนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ดินมากถึง หนึ่งไร่สามงาน สามสิบ ตารางวาเลยค่ะ ด้านหน้าที่ดินกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร ลึก เก้าสิบห้า เมตร สร้างบ้านหลังใหญ่ๆ พื้นที่จุกๆ ได้สบายๆเลย และที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่ถมมานานแล้วกว่า สิบ ปี ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่ทรุดหรือน้ำท่วมเลยค่ะ แถมระบบน้ำประปา ไฟฟ้ามีพร้อมปลูกสร้างได้เลย เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้สร้างบ้านอยู่เอง หรือซื้อไว้ลงทุน พิกัดที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่หมู่เก้าตำบลหัวลอ ห่างจากวัดป่าแดงเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ชุมชนแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดสถานศึกษาที่สำคัญนะคะ ตั้งอยู่ใกล้โรงงานไทโร่เพียง ห้า นาที หรือจะไปศูนย์ราชการสนามกีฬาจังหวัดก็เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ที่ดินแปลงใหญ่วิวธรรมชาติบรรยากาศเงียบสงบไม่น่าเชื่อว่าราคาเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเท่านั้น และสำหรับใครที่สนใจไม่อยากพลาดที่ดินเปล่าที่คุ้มค่าคุ้มราคาแปลงนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของที่คุณรุ่งฟ้าได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
Phitsanulok NaYoo เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว Phitsanulok NaYoo